สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำหมูกรอบกันนะคะ วิธีการทำหมูกรอบไม่ยากค่ะ ต้มหมูสามชั้น ให้สุก ใส่เกลือไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความเค็มในหมูกรอบนะคะ เสร็จแล้วผึ่งให้แห้ง นำมาทอดในกระทะค่ะ ทอดจนหนังกรอบเหลืองได้ที่น้ำมันออกหมดแล้ว หนังก็จะกรอบสังเกตจากหนังนะคะ จะมีฟองขาวๆขึ้นเต็มเลยนั่นคือกรอบแล้ว อันนี้ใช้หมูสามชั้นที่หั่นเป็นชิ้นบางๆแล้วนะคะ ไม่ได้ใช้ชิ้นใหญ่
เสร็จก็ต่อด้วยหมูซีอิ๊วกระเทียมพริกไทย
แล้วก็ทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยค่ะ ทำง่ายๆค่ะ ตำกระเทียมพริกไทยใส่ด้วยกัน เสร็จแล้วก็ไปหมักใส่ซีอิ๊วขาว นิดนึงเพื่อเพิ่มความเค็ม แล้วก็นำลงไปทอดนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยาก
กรอบเสร็จแล้ว
นี่หมูกรอบที่เสร็จแล้วนะคะ ชิ้นเล็กๆ กินคนเดียวค่ะ ไม่เยอะ สามชิ้น พอ ระหว่างรอหมูกระเทียมพริกไทยทอดสุกนะคะ อันนี้เริ่มเหลืองแล้วนะคะ หมูทอดกระเทียมพริกไทย ช่วงนี้ทำกับข้าวกินเอง ระหว่างรอก็หั่นหมูกรอบที่เราทอด กินกับกาแฟรอหมูกระเทียมสุกนะคะ หมูกระเทียมเหลืองแล้ว ใกล้เวลาแล้วค่ะ ถ้ามันจะดูง่ายๆจากน้ำมันนะคะ ว่าอันนี้คือยังสุกไม่เต็มที่ นี่คือสุกแล้วค่ะ ฟองจะไม่ค่อยขึ้น แล้วก็เหลืองแล้วค่ะ เหลืองจนเกือบจะไหม้นี่ค่ะ หมูกรอบและหมูกระเทียม หมูสองเกลอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้จะแห้งเกินไป เพราะว่าเป็นหมูชิ้นเล็กค่ะ หมูกรอบเสร็จแล้ว ฝากกดติดตาม ทัช Channel ทเวนตี้ ได้นะคะ